ยังเก็บของที่แฟนเก่าให้ไว้ไหม
เก็บค่ะ
ยังเก็บของที่แฟนเก่าให้ไว้บ้างไหมครับ
มีบ้างครับ
ยังเก็บของที่แฟนเก่าให้ไว้บ้างไหม
เก็บเนี่ยเต็มเลย
ยังเก็บของจากรักครั้งแรกไว้บ้างวะ
มีเอามา นี่ เป็นจดหมายนะสมัยป .5 ป .6 อะไรประมาณนี้แฟนคนแรกจำได้ว่าเอาไปอวดพ่อให้ดูด้วยว่ามีสาวมาจีบแล้วนะครับนี่เป็นจดหมายรักนะครับก็ ข้างในเนี่ยเปิดแง้มให้ดูนี่ ยุคสมัยนี่เขียนเป็นประมาณเป็นเพลงจากกามิกาเซ่ใครกันที่ทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝันนี้รักฉันเรียกว่าเธอคือคุณเธอคนนี้นี่เขาแบบว่าไม่คิดเนื้อหาอะไรในจดหมายเลยนะเขาจะเปลี่ยนสรรพนามแบบว่าใครกันที่ทำให้ฉันรักก็แบบเปลี่ยนเป็นที่ทำให้ชื่อเขารักอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเปลี่ยนเป็นชื่อกูบางส่วนอะไรเงี้ยก็น่ารักดีน่ารักดีก็เป็นจดหมายนี้ที่ยังเก็บไว้เนี่ยก็เพราะว่า กูชอบกามิกาเซ่กูชอบกามิกาเซ่มากบอกเลยร้องได้ทุกเพลงมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความทรงจำของยุคสมัยอะคือหยิบมาปุ๊บเปิดเจอเนื้อเพลงปุ๊บว่าไอ้เชี่ยเนี่ยจำได้ยุคนั้นสมัยนั้นเป็นยังไงอะไรกำลังบูมอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันน่าเก็บไว้อะแม้ว่ามันจะเป็นความรักแบบเด็กๆแต่ว่ามันก็เป็นความทรงจำที่ดีจริงๆอะ
ของจากรักแรก
ตุ๊กตาหมา ได้มาตอนม.2 ขึ้นม.3 เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันรู้จักกัน ที่ค่ายลูกเสือหลังจากนั้นอ่ะเขาก็ทัก Facebook มาคุยตลอดเลยรู้สึกชอบแหละแล้วมันก็วันเกิดเราเขาก็ให้แล้วเขาก็เทเราไปคบกับรุ่นน้อง ที่ยังเก็บไว้เพราะว่ามันก็น่ารักดีแล้วเราก็ไม่ได้เกลียดเขาเรารู้สึกว่า ของกับคนมันแยกกันอะเรายัง ชอบโมเมนต์ตอนที่เขาให้เราอยู่ไม่รู้ว่าจะทิ้งทำไม ไม่น่ารักหรอ มีกลิ่นด้วยนะกลิ่นสับปะรด
ของจากรักแรก
มันคือหนังสือ ที่เขาให้ตอน เรากำลัง เรียนจบช่วงนั้นก็มีปัญหา กับตัวเองแหละมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตตัวเองอะไรอย่างนี้เขาคือ แฟนคนแรกตั้งแต่ม.ต้นประมาณม.3 ครับ แล้วก็เลิกลากันไป แต่ก็ มีกลับมาหากันบ้างมันเหมือนจรวดที่แบบ บินไปไม่พ้นวงโคจรอ่ะแล้วก็แบบวนวกกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดไปอะไรเงี้ยครับเหมือนตอนนั้นเรามีปัญหากับตัวเราเองแบบว่า เรารู้สึกแบบโดดเดี่ยวอะไรเงี้ย เราก็อยากมีเขาแต่ว่า ใจหนึ่งเราก็เหมือนไม่อยากมีเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เล่มนี้มามันมี อยู่ส่วนหนึ่งที่เขียนว่าแด่เธอผู้อยากอยู่คนเดียวแต่ไม่อยากโดดเดี่ยว ซึ่งทำให้เราเข้าใจตัวเรามากขึ้นอะไรเงี้ยครับเวลาเรามีความสัมพันธ์พอมีอะไรที่แบบมากระทบความสัมพันธ์รู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มปิดกั้นตัวเองแล้วซึ่งเขาก็เป็นคนที่เข้าใจพอเขารู้ว่าเวลานี้เราอยากอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบให้เวลาเราอะไรเงี้ยเหมือนเขามองเห็น ตัวตนจริงๆของเราอะมองขาดก่อนที่เราจะรู้ตัวเราเองอีกมันเหมือนกับเป็นการรีมายว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบใส่ใจเราอะไรเงี้ยก็เลยยังเก็บไว้อยู่ครับ
ของที่ให้หลายชิ้นแต่ว่ายังจำได้ดี
มี นี่ หมี การ์ด ดอกกุหลาบ ตอนนั้นอะม.4 กุ๊กกิ๊กกับรุ่นพี่วันนั้นเป็นวาเลนไทน์ปี 2013 เขาต้องไปแข่งบาสโรงเรียนอื่นแล้วทีนี้เราก็จะไม่ได้เจอกันในเช้าวันนั้นอะ เราก็เข้าแถวเคารพธงชาติปกติแหละแล้วก็มีพี่ประธานนักเรียนอะประกาศชื่อเราน้องแมรี่ม.4/6 ออกมาพบพี่หน้าเสาธงด้วยนะคะนี่ก็ฮะงงเพื่อนก็งงแล้วพอตอนเลิกแถวอะก็เดินไป แล้วพี่เขาอะก็ยื่นอันนี้มาให้เว้ยคือแบบดูออกเลยว่ารีบซื้อ มันแบบไม่ห่ออะไรเลยอะแล้วก็ได้การ์ด ได้หมีมาด้วย265 วัน <laughs> ที่คุยกันมั้งแต่ง Facebook รู้จักกันผ่าน Facebook ตอนนั้นสมัย BB ด้วยเหมือนเขียนประมาณว่าเรารู้จักกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเขียนเป็นคำๆมาดีใจนะเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เราชอบอะแล้วเราก็แบบซึ้ง จะร้องไห้ <laughs> ชอบเขามากอะ <laughs> ชอบเขาแล้วทำไมเลิกกันไปเพราะว่าเขา ไปอเมริกาเขาไปชอบผู้ชายคนนี้ พีค ทำไมเรายังเก็บไว้เพราะว่าเราชอบโมเมนต์นั้นมากเลยอะแบบ ในช่วงเวลาที่อยู่กับเขาคุยกับเขา แล้วตอนที่ได้รับของมามันก็รู้สึกดีใจมากๆเลยอะ แต่ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันได้นะคุยกันได้
ของที่ให้หลายชิ้นแต่ว่ายังจำได้ดี
ของที่ให้หลายชิ้นแต่ว่ายังจำได้ดี เป็น อันนี้ครับ ซึ่งอันนี้มาจากแฟนเก่าที่ เขาเป็นสจ๊วตเวลาเขาไปบิน กลับมาเขาก็จะซื้อของมาฝากหรือว่าเราชอบเทียนหอมอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเวลาเขาไปเมืองไหนเขาก็จะซื้อเทียนหอมมาฝากอันนี้ก็เขาไปโคเปนเฮเกนมั้ง ส่วนอันนี้ก็ เป็นตั๋วที่ไปเที่ยวด้วยกันแล้วเขาก็เป็นสจวตเขาก็ทำงานบนเครื่องไปแล้วก็คอยดูเขาอะไรเงี้ยตอนเขาทำงานก่อนนี้เขาเอามาจากบนเครื่องซึ่งเป็นแบบ เหมือนเป็นชุดอาหารสำหรับเด็กอะครับ แล้วเขาเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยเอามาให้ทำไมถึงยังเก็บไว้มันก็เป็นความทรงจำดีๆอย่างหนึ่งแม้ว่าความสัมพันธ์ตอนนั้นเราจะแบบ hate and love อะครับแบบว่า ทะเลาะกันบ่อยแต่ก็รักกันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมีความทรงจำดีๆอยู่เราก็ ไม่รู้จะทิ้งทำไมอะไรเงี้ย เลิกกัน เพราะว่าช่วงนั้นเราทำทีสิสจบ ช่วงปีสุดท้ายของมหาลัยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเราติดเพื่อนด้วยแหละมันก็ยิ่งแบบแย่แย่แย่ไปเรื่อยๆแต่ก็มีเรากลับมา จูนใหม่กันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่ก็ ไม่ work แต่ก็ยังมีเขาอยู่ในชีวิตนะแล้วก็ไม่อยากให้เขาไปหายไปไหนอะไรเงี้ยก็รักแหละแต่ว่า เหมือนความที่พอเราคบกันเขาเป็นคนที่เสียใจมากกว่าเรา เราก็เลยปล่อยเขาไปแต่ของที่เขาให้เราเราก็ยังเก็บไว้อยู่
ของที่ให้มาหลายชิ้นแต่ว่าเรายังเก็บไว้
นี่หลายชิ้นจริง อันเนี้ย วาเลนไทน์17 วันคบกัน17 วันวาเลนไทน์พอดีเขาเลยให้อันนี้มาผ้าพันคอถักโครเชต์ให้กันอะไรอย่างงี้ครบรอบ4 เดือนให้มาเป็นกระดาษกระดาษกระดาษเยอะๆ อันนี้เป็นครบรอบ1 ปีส่วนเหล่านี้ก็เป็นวันเกิด วันเกิดวันเกิดอะไรอย่างงี้ต้องพูดก่อนว่าอันเนี้ยเป็นแฟนสมัยม.ปลายเนาะประมาณจะเป็นความรักที่รู้สึกว่าเป็นความรักจริงๆจังๆครั้งแรกอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านั้นมันก็ค่อนข้างจะเด็กมากอะไรเงี้ยเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ จดจำแล้วก็แบบใส่ใจ detail อะไรเงี้ยเยอะมากของทุกชิ้นเนี่ยมันไม่มีของที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันแต่ว่าเป็นเขีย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 นทุกชิ้นมันเขียนหมดเลยอะไรเงี้ยที่กูรู้เนี่ยว่าชิ้นไหนอ่ะแม่งคือวันที่เท่าไหร่เดือนครบเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะมันมีเขียนทุกชิ้นเว้ยอันเนี้ยมันก็จะมีแบบเขียนเนื้อหาแบบคบมา17ได้17วันพอดี blah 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 ใช่ไหมอันเนี้ยอ่ะกูหยิบมาอ่านปุ๊บอ่ะทำให้กูรู้ว่าอ่ะเนี่ย17วันส่วนอันนี้มันเป็นแบบกระดาษเว้ยเขียนกระดาษหมดเลยมันดูไม่มีค่านะแต่มันมีเรื่องราวเว้ยก็คือในเนี้ยแม่งมีใบหนึ่งที่กูอ่านแล้วมันเขียนว่าครบรอบ4 เดือนก็เลยรู้นี่เล่มนี้ขอนำเสนอ ครบรอบ1 ปีมีเขียนหมดอะว่าแบบเดทครั้งแรกที่ไหนคุยครั้งแรกที่ไหนคบกันแรกวันไหนไปสวนที่แรกที่ไหนอะไรเงี้ยดูหนังเรื่องแรกเรื่องอะไรคุยกันในชีวิตจริงวันไหนคุยกันใน Facebook วันไหนทักว่าอะไรคือแบบคือจำเก่งมากอะ <laughs> คือเป็นคนที่แบบใส่ใจจริงๆอะที่ยังเก็บไว้ก็นี่แหละของที่เขาให้อะมันไม่จำเป็นต้องเป็นของที่มีมูลค่าหรือราคาแพงหรือเป็นชิ้นเป็นอันแต่พอให้มาเป็นอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่มีค่าทางเงินอะแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็ มีเรื่องราวมากๆก็เลยยังเก็บไว้อยู่
ของที่พีคที่สุดอะ
โคตรพีคนี่ ดู นี่สัตว์ ป้ามกางเกงใน30ตัว คนคนหนึ่งซื้อไว้ให้ครับคนที่ให้เนี่ยก็คือแฟนคนปัจจุบันคบกันมานานแล้วก็รีมายเรียกว่าเป็นแฟนเก่าแล้วก็ได้เหมือนกันละมั้งที่เขาให้มา30ตัวเนี่ยเพราะว่าเราเคยบ่นกับเขาว่าขี้เกียจซักกางเกงใน จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ว่ากูขี้เกียจซักกางเกงในเขาก็ ซื้อมาให้30ตัวแปลว่าอะไรแปลว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมึงซักกางเกงในครั้งเดียวเพราะว่ามึงมีใส่ทุกวันแม่งโคตรฟังก์ชันมันจะมีของอะไรที่แบบว่าที่เราได้ใช้ทุกวันจริงๆอ่ะแม่งคือกางเกงใน ทำไมยังเก็บไว้ ก็เพราะแม่งฟังก์ชันไงคนที่ให้เราอ่ะเขารู้จริงๆว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆอ่ะมันคืออะไรมันคือกางเกงในสิ่งที่ผมต้องการจริงๆพอเราได้ใช้ทุกวันจริงๆใช่ไหมมันก็จะไม่ลืมเว้ยมันจะไม่ลืมว่าใครให้ผู้รับเนี่ยจะจดจำผู้ให้ได้ตลอดไปคุณคิดดูนะสมมุติผมตื่นเช้ามาปุ๊บผมใส่กางเกงในผมจะนึกถึงแฟนเสมอผมใส่ปุ๊บผมจะเห็นหน้าแฟนอยู่ตรงนี้ในชีวิตประจำวันผมใช้ชีวิตปุ๊บ แล้วมันยังไงต่อไม่กล้านอกใจไงผมไม่กล้านอกใจใช่ไหมเพราะว่าสมมติผมจะต้องถอดกางเกงใน แฟนเราดูอยู่มันฟังก์ชันแล้วมันเป็นเกราะป้องกันตัวผมเองได้ด้วย ดีดีมากที่ยังเก็บไว้ก็ ฟังก์ชัน
ของที่พีคที่สุดนะครับ
ของที่พีคที่สุดน่าจะเป็นชิ้นนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ให้มาตอนวันเกิดครับเป็นวันเกิดเราแล้วเขาบอกว่า เห็นเราเรียน ด้าน art แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะให้อะไรเราดีก็เลยให้เป็น figure มือมา ความสัมพันธ์ที่มันไม่ work ก็เพราะว่าไม่ใช่ไม่ work ดิพูดหยาบได้ปะเหี้ย <laughs> ความสัมพันธ์ที่มันเหี้ยเพราะว่า เหมือนเรามารู้ทีหลังว่าแบบเขาคบซ้อนตอนนั้นเราไปช่วยงานเขาแบบ die-cut งานนู่นนี่นั่นให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยเขาตามความหวังดีของเราอะไรเงี้ยเห็นเขางานเยอะเนาะเราก็บอกนี่ พี่เรา พี่ชื่อนี้นี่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 พามาจากนี่น้องอ๋องนะอะไรอย่างงี้แล้วก็เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้ว เราก็เอะใจแต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้ไม่อยากแบบเซาซีหรือว่าไปแบบเค้นถามอะไรเขามากมายแล้วก็ ก็คงเป็นเพื่อนเขาแหละเขาคบกันอยู่แล้วครับแต่ว่าเขาแค่แบบ ไม่ได้เปิดตัวให้ใครรู้อะไรเงี้ยเขาแอบคบกันแหละพอมารู้ทีหลังก็แบบ ก็เจ็บอยู่เหมือนกันเกลียดไหมก็เกลียดแหละหมายถึงณตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกเฉยๆแบบว่าไม่ กราฟเป็นแบบ เส้นตรงที่ยังเก็บไว้แต่ เราเกลียดเขาไม่รู้ว่าเราว่า ทิ้งไปมันก็เสียดายอ่ะคนแม่งอ่ะคนที่ให้อ่ะแม่งใช้ไม่ได้เลยแต่ว่าของอ่ะมันยังใช้ได้นึกออกปะโอเคอย่างน้อยก็ยังใช้ได้อยู่
ของที่พีคที่สุด
ของที่พีคที่สุด แบบนะ ครับ โอ้ย นี่ หมา French Bulldog ตอนนั้นคบกับแฟนเก่าแล้วเราอ่ะเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็แฟนอ่ะ research หาข้อมูลหลายๆอย่างมากเลยอ่ะ ในการแบบช่วยเราจากโรคซึมเศร้าอ่ะแล้วทีนี้แฟนเก่าเราอ่ะก็ไปอ่านมาว่าแบบหมาเนี่ย มันช่วยแบบบำบัดได้นะ <laughs> หมามันช่วยบำบัดได้นะเขาก็ถามเราว่าอยากเลี้ยงไหมเราก็บอกว่าอยากเลี้ยงเขาถามว่าพันธุ์อะไรอะไรเงี้ยก็ช่วยกันหาสุดท้ายก็ได้ French Bulldog มา เพราะมันเป็นแบบหมาขี้เล่นอะไรเงี้ยจากนั้นที่เลี้ยงอะ โรคซึมเศร้าของเราก็ดีขึ้นจริงๆนะเพราะว่าเราอะเปลี่ยนโฟกัสไปโฟกัสกับหมาถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่แล้วอะ ใครจะเลี้ยง แล้วเราก็พยายามเลี้ยงให้ดีที่สุดอะทำไมถึงยังเก็บไว้มันทิ้งได้ไหมอะ <laughs> ไม่ได้ <laughs> มันเป็นแบบสิ่งมีชีวิตอะแล้วอีกอย่างตอนที่เราเป็นโรคซึมเศร้าอะเรามีแต่มันที่แบบคอยอยู่ข้างๆกันเวลาที่เราร้องไห้อะมันก็จะเอาตัวของมันเข้ามาเบียดแล้วก็บางทีก็เอาขาหน้ามันมากอดแขนเราแล้วเราก็คิดว่าเราจะไม่มีวันทิ้งแน่นอนเพราะว่าในชีวิตเราอะมีหลายๆอย่างใช่ไหมได้ออกไปข้างนอกได้ไปเจอเพื่อนแต่ว่าชีวิตมันอะมันมีแต่เรา
แล้วสักวันหนึ่งเราจะทิ้งของพวกนี้ไหม
คิดว่าอาจจะทิ้งบางอย่างเช่นดอกกุหลาบเนี่ยมันฝุ่นเยอะอะแต่ว่าตุ๊กตาเนี่ยแล้วก็ฮับ ไม่ทิ้งอะ <laughs> หันไป เราก็เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอะชอบโมเมนต์ในตอนนั้นๆที่เขาให้เรามา ต่อให้แฟนเก่าจะไม่ได้อยู่ข้างๆเราแล้วอะแต่ของที่เขาให้มาจะอยู่กับเราตลอดไป
สักวันหนึ่งเราจะทิ้งของพวกนี้ไหม
น่าจะไม่ทิ้งครับทุกอย่างมันก็มี ความหมายของมันอยู่หมดอะไรเงี้ยมันทำให้เรา remind ถึงคนคนหนึ่งได้มันก็คือเหมือนความห่วงใยที่เขาให้เราณ moment ตอนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็น moment ที่แบบ เราอาจจะ หาไม่ได้กับใครแล้วก็ได้แฟนแต่ละคนอาจจะดีบางคนดีบางคนไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าของที่เราเก็บไว้เพราะมันคือความทรงจำดีๆอย่างหนึ่งของเราอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยอยากเก็บมันเอาไว้
คิดว่าวันหนึ่งเราจะทิ้งของพวกนี้ปะ
ถ้าให้ตอบตอนนี้ก็คงจะไม่ทิ้งนะเพราะว่ามันก็เป็นของที่เป็นคุณค่าทางใจอะแต่วันหนึ่งมันก็ต้องแบบย่อยสลายไปตามกาลเวลามันอาจจะปวกขึ้นกระดาษมันอาจจะน้ำหกใส่หรือกางเกงในอาจจะขาดหำกูอาจจะใหญ่ขึ้นจนมันแบบทะลุออกมาอะไรเงี้ยจนมันต้องจำเป็นต้องทิ้งจริงแม่งอาจจะฟังดูน้ำเน่านะแต่ของพวกเนี้ยแม่งถูกก๊อปปี้อีกชิ้นหนึ่งอะมาอยู่ในใจของผมอะที่มันจะไม่ถูกย่อยสลายไปตามกาลเวลาผมจะหยิบดูขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้อะในใจของผมอะเราทิ้งสิ่งของได้แต่เราไม่เคยทิ้งความทรงจำ
โอเค
อ่ะ
เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับ
โอเค